สวัสดีครับ เป็นเรื่องปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวอีสาน ที่มีคนขับรถขนส่งเขาชื่อไอเตอร์ เล่าว่าไปเจอเรื่องน่ากลัวมาตอนแวะพักกลางดึก
เรื่องปั๊มร้างนี่คลาสสิกเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แค่ปั๊มร้างธรรมดาไงครับ คือประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องในฝันและก็เรื่องที่เจอจริง ๆ ที่ปั๊มนั้นเลย มันเชื่อมกัน
น่าสนใจค่ะ คือปกติสถานที่ที่เคยมีเรื่องเศร้าๆนะคะ มักจะกลายเป็นฉากหลังให้เรื่องเล่าสยองขวัญอยู่แล้ว การเอาโศกนาฏกรรมมาผูกกับเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยเจอบ่อยมากในบ้านเรา
ครับผม
แต่ถ้ามองเบื้องต้นนะคะ บรรยากาศปั๊มที่ว่าเก่าๆเปลี่ยวๆ ไฟสลัวๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อจิตใจคนเดินทางที่เหนื่อยๆได้เหมือนกันนะ
นั่นสิครับ เรื่องมันเริ่มคือไอเตอร์เนี่ยขับรถมาถึงตอนประมาณเที่ยงคืนก็เพลียมากแล้วล่ะครับ เลยหาปั๊มแวะพัก ก็ไปเจอปั๊มนี้แหละ เก่าๆหน่อย เขาบอกว่าเข้าไปก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะ มันเงียบผิดปกติ
มีรถจอดอยู่คันเดียวอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
เก่า เหม็นอับ แต่ก็รีบทำธุระไป
บรรยากาศมันบิวไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วพอกลับมาที่รถกะว่าจะงีบสักหน่อย ปรากฏว่าพอหลับไปเท่านั้นแหละ ฝันเลย
ฝันว่าอะไรคะ
ฝันน่ากลัวมากครับ เขาเห็นเป็นผู้ชายแก่ๆ คนหนึ่งผอมๆ แห้งๆเลยนะ หน้าซีด ผมขาว มานั่งคร่อมอยู่บนอกเขา
อือหือ
แล้วก็จ้องหน้าด้วยตาที่แบบขาวๆ ขุ่นๆ แทบไม่มีตาดำ กดไหล่เข้าไว้แน่นเลย ขยับไม่ได้อะ
อาการเหมือนผีอำหรือ sleep paralysis ที่เขาเรียกกันเลยนะคะ
ครับครับคล้ายๆ อย่างนั้นเลย
แต่ในมุมความเชื่อพื้นบ้านเรามันก็อาจจะเป็นลางหรือการรบกวนจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะ ที่น่าสนใจคือรายละเอียดชายแก่ในฝันมันชัดเจนมาก ไม่ใช่แค่เงาดำๆหรือความรู้สึกอึดอัดเฉย
ชัดมากครับ ไอเตอร์บอกว่าพยายามสวดมนต์ในใจนะ แต่เหมือนยิ่งสวดยิ่งโดนกดแรงขึ้นอีกอะ
ๆ โห
จนต้องแบบรวบรวมสติทั้งหมด ตะโกนไล่ในใจอะครับ แล้วก็สะดุ้งตื่นเลย เหงื่อท่วมตัว พอมองไปรอบๆ ก็ไม่มีใครนะ เลยปลอบใจตัวเองว่าคงเหนื่อย คงเพลียมากไปหน่อย
ความเหนื่อยความเครียดมันก็ทำให้ฝันร้ายได้แหละค่ะ แต่ความชัดเจนของภาพฝันนี่สิ มันทำให้เรื่องมันดู ไม่ธรรมดา
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ พอตื่นมาสักพักประมาณตี 3ได้ เขาปวดฉี่อีกรอบ
อ้าว ต้องกลับไปห้องน้ำเดิมอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็ลังเลนะ แต่สุดท้ายมันปวดทนไม่ไหว ก็ต้องเดินกลับไปที่ห้องน้ำเดิม ทีเนี้ยขณะกำลังยืนทำธุระอยู่ ก็ได้ยินเสียงมันน้ำหยดครับ ติ๋ง ติ๋ง
เสียงหยดน้ำในห้องน้ำเก่าๆนี่ก็หลอนพอตัวแล้วนะ
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจครับ แต่เสียงมันดังอยู่เรื่อยๆ พอก้มมองลงไปที่พื้นเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เห็นเป็นหยดสีแดงเข้มๆครับ ไม่ใช่น้ำธรรมดา
ขนลุกเลยค่ะ
ใจหายวาบเลยครับ เขาค่อยๆ เงยหน้ามองตามเสียงขึ้นไปบนเพดานช้าๆ แล้วภาพที่เห็นคือ ผู้ชายแก่คนนั้น คนเดียวกับในฝันเป๊ะเลย ผูกคอตายห้อยตัวลงมา
โอ้ย ไม่นะ
ลิ้นจุกปากตาเบิกโพลงจ้องมาที่เขาเลยครับ แล้วเลือดก็หยดติ๋งติ๋งติ๋งลงมาจากปากคนนั้น
เจอแบบนี้เป็นใครก็คงช็อกนะคะ คือมันตรงกับฝัน แล้วมาเจอจะๆแบบนี้ แล้วรายละเอียดเรื่องผูกคอในห้องน้ำนี่มันสำคัญมากเลยนะ มันมีนัยยะ
ไอเตอร์นี่คือกรี๊ดลั่นเลยครับ ไม่คิดอะไรแล้ว วิ่งสุดชีวิตกลับไปที่รถ สตาร์ทเครื่องเหยียบหนีออกมาทันที
เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้เลยค่ะ เจอแบบนั้น
ไม่กล้าหันไปมองข้างหลังเลยครับ ขับหนีอย่างเดียว พอเช้าวันรุ่งขึ้น ไปเจออีกปั๊มหนึ่ง เขาก็ยังใจสั่นไม่หาย เลยลองเล่าเรื่องนี้ให้พนักงานปั๊มใหม่ฟัง
แล้วพนักงานว่าไงคะ
พนักงานหน้าซีดเลยครับ แล้วก็บอกว่า ปั๊มร้างที่ไอเตอร์เพิ่งผ่านมาน่ะ ในวงการคนขับรถเขารู้กันดี ว่าเจ้าของปั๊มคนเก่า เป็นผู้ชายแก่ๆนี่แหละ ติดหนี้พนันหนักมาก สุดท้ายเลยมาผูกคอตายในห้องน้ำที่ปั๊มตัวเอง เมื่อหลายปีก่อน
โห ตรงเป๊ะเลยเรื่องเล่ากับสิ่งที่เจอ
ใช่ครับ พนักงานบอกว่าวิญญาณแกยังวนเวียนอยู่แถวนั้น ชอบหลอกคนที่มาแวะพักตอนกลางคืน
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากค่ะ ประสบการณ์ส่วนตัวของไอเตอร์มันไปสอดคล้องกับตำนานท้องถิ่นพอดีเป๊ะเลย การที่ภาพในฝันสิ่งที่เห็นแล้วก็เรื่องที่คนอื่นเล่ามันตรงกันหมดแบบนี้ มันทำให้เรื่องนี้ดูมีน้ำหนักแล้วก็น่ากลัวมากๆ
ก็หลังจากวันนั้นไอเตอร์ก็สาบานเลยครับว่าจะไม่ขับผ่านทางนั้นอีก ถ้าเลี่ยงได้ หรือถ้าจำเป็นต้องขับกลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะสวดมนต์ตลอดทางเลย สรุปก็คือเอกสารนี้บันทึกประสบการณ์ตรงที่น่าขนลุกมากๆของไอเตอร์ไว้ ตั้งแต่ฝันร้าย การเจอซึ่งซึ่งหน้า แล้วก็การมายืนยันเรื่องอาถรรพ์ของปั๊มนั้นที่หลัง
เรื่องแบบนี้มันก็สะท้อนความเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องสถานที่ เรื่องความผูกพันหลังความตายนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะว่า ประสบการณ์ของไอเตอร์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเองจากความเหนื่อย ความกลัว บรรยากาศพาไป หรือว่ามันเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจริง ๆ ที่บังเอิญไปตรงกับเรื่องเล่าพอดี
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน แล้วการเจอเรื่องแบบนี้มันส่งผลต่อความเชื่อของคนคนนั้นไปตลอดหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เป็นประเด็นที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อได้ดีทีเดียว